สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฝ่ายค้านเท ร่อนแถลงไม่เข้าร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์ของรัฐบาล ชี้ขาดความจริงใจ ฝ่ายค้านออกแถลง ยันไม่เข้าร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์จนกว่านายกและผู้เห็นต่างจะเข้าร่วม จี้รัฐบาลเลิกคุกคาม จับกุมคุมขังฝ่ายเห็นต่าง เร่งแก้รัฐธรรมนูญ ตัดอำนาจสว.พรรคร่วมฝ่ายค้านประกอบด้วย พรรคเพื่อไทย ก้าวไกล เสรีรวมไทย เพื่อชาติ ประชาชาติ และพลังปวงชนไทย ออกแถลงการเรื่องคณะกรรมการสมานฉันท์ว่าการดำเนินงานของรัฐบาลในปัจจุบันไม่สามารถนำไปสู่ทางออกของประเทศ รัฐบาลมิได้ทำให้สังคมเชื่อมั่นได้ว่าตั้งใจจริงกับการแก้ปัญหา รวมทั้งยังใช้กฎหมายที่ทำให้ฝ่ายเห็นต่างเป็นคู่ขัดแย้งรู้สึกว่ารัฐบาลใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเพื่อกำจัดตน ถือเป็นการทำลายบรรยากาศความร่วมมือและปรองดอง รัฐบาลยังไม่เปิดใจรับฟังที่จะแสวงหาจุดร่วมเพื่อช่วยกันคลี่คลายปัญหาเท่ากับรัฐบาลได้ปิดกั้นหนทางการแสวงหาทางออกจากความขัดแย้ง ความพยายามของประธานรัฐสภาที่พยายามจะสร้างคณะกรรมการสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นโดยที่รัฐบาล นายกรัฐมนตรี และกลุ่มผู้เห็นต่างกับรัฐบาล ซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงไม่เข้าร่วม คณะกรรมการชุดนี้จึงไม่สามารถเป็นความหวังในการแก้ปัญหาความขัดแย้งได้ คณะกรรมการสมานฉันท์ที่เป็นทางออกได้นั้น ต้องเริ่มต้นจากคู่ขัดแย้ง ต้องเห็นความสำคัญ ทั้งสองฝ่ายต้องตัดสินใจที่จะเข้าร่วม เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกของการเริ่มต้นกระบวนการปรองดอง ทั้งสองฝ่ายต้องพร้อมที่จะนำความขัดแย้ง และความจริงที่เป็นประเด็นปัญหาความขัดแย้ง มาคุยกันบนโต๊ะเจรจา โดยมีคนกลางเข้าร่วม ภายใต้บรรยากาศแห่งการปรองดองสมานฉันท์ ปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้น ไม่ได้เกิดขึ้นจริงในคณะกรรมการสมานฉันท์ชุดนี้ แถลงการระบุว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านจึงขอยืนยันว่าจะไม่เข้าร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์จนกว่ารัฐบาลและคู่กรณีความขัดแย้งทั้งสองฝ่ายจะเข้าร่วม และรัฐบาลต้องแสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการสร้างบรรยากาศแห่งความปรองดองโดยการยุติการคุกคามจับกุมคุมขังผู้เห็นต่างยกเลิกการตั้งข้อหากับผู้ชุมนุมอย่างขาดหลักแห่งความยุติธรรม แนวทางแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ที่เหมาะสมที่สุดคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยถือเป็นกุญแจดอกสำคัญของการแก้ไขปัญหารัฐบาลต้องทำให้สังคมยอมรับว่ามีความตั้งใจและจริงใจ ที่จะสร้างความเป็นประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง เพราะความเป็นประชาธิปไตยคือกลไกสำคัญที่ทุกฝ่ายจะยอมรับและสร้างให้เกิดความเชื่อมั่น และคือหนทางสำคัญในการคลี่คลายทุกปัญหาของสังคมไทย รัฐบาลควรแสดงความจริงใจโดยเร่งหาวิธีแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในประเด็นอำนาจของสวในการเลือกนายก ซึ่งเป็นประเด็นที่เป็นปัญหาให้มีผลบังคับใช้โดยเร็วที่สุดเพื่อคลี่คลายสถานการณ์และยอมรับให้เกิดกระบวนการเลือกสสร.ที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนทั้งหมด เพื่อพิสูจน์ให้ประชาชนเชื่อใจว่าพวกตนไม่ต้องการสืบทอดอำนาจและต้องการถอยออกจากอำนาจอย่างแท้จริง เพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินใจกำหนดกติกาให้เป็นประชาธิปไตยเพื่ออนาคตด้วยมือของประชาชนเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ